iPad Pro รุ่นใหม่นอกจากจะได้ชิป เอ็ม ห้า เพื่อนๆฟังดีๆนะ กล้องหน้ารุ่นนี้จะมี สอง ตัว เพราะรอบนี้ข่าวมาจากเกอร์แมนเจ้าเก่าคนวงในระดับเทพแห่งบลูมเบิร์กเขาบอกว่า iPad Pro รอบนี้ได้ชิป เอ็ม ห้า ถามว่าตื่นเต้นไหม ตี๋โอบอกเลย โคตรอยากรู้ว่าจะแรงขนาดไหน เพราะแค่ เอ็ม สี่ ตอนนี้ก็ยังเหลือเฟือแล้วนะ แต่ทีเด็ดของรุ่นนี้มันคือกล้องหน้า สอง ตัว Apple วางกล้องให้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน จะวิดีโอคอลจะ vlog จะซูม ถือมุมไหนก็คือมุมดีหมด ถือแนวนอนปุ๊บกล้องก็ไม่เบี้ยวไม่เอียงอีกต่อไป อันนี้รู้สึกปรับมาแล้วดีนะ เพราะใช้ประโยชน์ได้เยอะเลย แล้วข่าวใหญ่กว่านั้น มันคือ iPhone พับจอได้ใช่ ไม่ได้ลือเล่น ๆ แล้วนะ เพราะเกอร์แมนบอกว่ามีลุ้นเปิดตัวเร็วสุดปีหน้า และตอนนี้ Apple กำลังทดสอบ iOS ยี่สิบเจ็ด ให้รองรับจอ สอง ฝั่งทั้งนอกและใน คือการใช้งานจะเนียนแค่ไหน จะสู้แบรนด์อื่นในตลาดได้หรือเปล่า ตี๋โอมองว่ารอบนี้ Apple โดนกดดันจริง เพราะฝั่งจีนเขาใช้มือถือพับกันจนเป็นเรื่องปกติแล้ว Samsung เองก็เดินมาถูกทางตั้งนาน ถ้า Apple ยังช้าอยู่อาจโดนแย่งพื้นที่ตลาดไปเรื่อยๆ ซึ่งปกติ Apple คือสายไม่รีบ แต่รอบนี้อาจจะรีบเพราะโดนบีบ ถ้า iPhone พับได้เปิดตัวจริงบวก iPad Pro มีกล้องหน้า สอง มุม ปีหน้า Apple จะกลับมาครองความสนใจได้แน่นอน และถ้าเพื่อนๆอยากได้ข่าวไอทีอัปเดตไวๆ กดติดตามช่องอาตี๋รีวิวเอาไว้เลยครับ